หนึ่งร้อย ค้างอีกแล้ว
ฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ดไปตีแบดกันพี่ทำงานบ้านเสร็จละแล้วไหนลูกอะ
นี่โน่นคนโน้น
เอ้าแล้วทำไมไม่เก็บลงมา เฮ้ยฮาร์ดพี่นึกอะไรออกละ
ได้แล้ว ขอยืมปืนใหญ่แป๊บนึงได้ปะ
ได้ได้
ตามมาเร็ว
จะเอาไปทำอะไรก่อน
ก็นี่ไงพี่โลแถวนี้มันเถื่อนนกขี้บานเลยดูดินู่นนู่นนู่นยิงไล่ซะหน่อยดีไหม
เออมันจะดีเหรอ
โอ้ยดีไม่ดีคอยดูพี่เล็งเลย เล็ง แถวนี้มันเถื่อนนกขี้บานเลยดูดิ ยิงไล่ซะหน่อยดีไหม
จะดีเหรอ เฮ้ยไม่ดี